ไปแล้ว เอาเนี่ย นี่เอานั่งนี่
โอ้โห
ว้าวทำอะไร
วัยรุ่นวุ่นวายนี่หว่า
ทำอะไรเกรงใจคนอื่นบ้าง
โคตรโหด
โคตรผ่าแต่เลย
เกินไป
โคตรผ่าแต่
ตึงเกิน
วัยรุ่นวุ่นวายดูแต่ของพี่แกอยู่ข้างบนน่ะ
โอ้โห
สีชมพูอ่ะ
แตรโมนหนึ่ง
เออ
แล้วก็สีปุ่นอันหนึ่ง
โคตรเยอะพี่แจ๋ว
คนชอบเนาะ
ยังไม่ปิดคลิป
อย่าง
เอา
<laughs> เดี๋ยวเราต้องต่ออยู่เหรอ
เออ
ลั่นใส่เราเกิน
ตึงเกินเจอตัวตึงโอ้
วัยรุ่นวุ่นวายผมจะไม่ก้าวร้าวอะไรไม่รู้สักอย่าง
ไม่เจอเป็นเรื่องสมาร์ทอีสาน
แอบมีสกินไหมพ่อโทษ
<laughs> ฉันนายจะหนีฉันไม่ได้นะ
เอาไปลงไว้เลยดูดิ
เออ เออ
ตัดเลยครับ
ลั่นอีกหรือเปล่าเอาหรือเปล่า <laughs>
เอาไหม
โคตรตึงอ่ะเอาเรื่องนะ
เอาไหม
ไม่ดึงยังตึงอ่ะ
วัยรุ่นวุ่นวาย
ผมจะไม่ก้าวร้าวถ้าพี่ไม่ห้าวใส่ผมก่อน
ไม่รู้ชีวิตกล้อง
โอ้เกินไป
ไม่รู้ชีวิตกล้อง
เอาเฮ้ย
ยาวยาวเฮ้ย
คันนี้ดีกว่า ออกข่าวซะเนาะพวกมึงโคตร
นี่ครับสำหรับ วัยรุ่นวุ่นวาย
โคตรเถื่อน โคตร นานๆจะเคยเห็นครับโอ้โหให้ตายเติมความซ่า
ใช่ครับนานๆจะเคยเห็นสำนักนี้
ออกข่าวอยู่ข้างนอกจะเป็นอะไรไป
โอ้ยชิบหายแล้วฝนตกว่า ไฟเลี้ยวอย่างสวยเลย
พี่แกจะเอาอีกแล้วครับ
เอาอีกแล้ว ไม่น่าจะมีใครทักพี่แกได้ พี่แกแม่งไฟอาลานเลย
ไอแรงบอก
โอ้ย
ไอแรงบอก
สำนักเดียวกันกับเราเลยท้าย
ทายวายุ
ไป ท้ายคุณตลก
เฮ้อย่าเพิ่งหนีผม
ทำเวลา
ผมถ่ายคลิปอยู่
จากสเต็ปการมัด
ธรรมดาซะที่ไหนเรา เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
ทักพร้อมกันด้วย
โอ้โหเลย ได้เสมอ
คาดเดาว่าพี่แกก็น่าจะทักมา ตลอดทางแหละ คันข้างหน้าอีกคันนึง
เต็มหลังเลย
ไม่อยากคิดสภาพเลย
เอาวะ
ลาดกันสามครั้ง
พี่แกจะลั่นอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
พี่แกบ้าคลั่งครับ
เอาเรื่องเอาเรื่อง
ปลา
เอาเรื่องกระเบื้องแตก
เฮ้ยเอาว่ะ
ยังสวยอ่ะ ต้องมีสักวันต้องมีสักวัน
เดี๋ยวรอไอ้นี่มันดีจ้า
ใครคะผมอ่ะ
ไปเลี้ยว
อ๋อ
เอาผมเลย
มา เดี๋ยวคนนึงคนเอง
เฮ้ยผมว่ามันสวยนะผมก็อยากติดเหมือนกัน
โอ้ไม่ใช่ใครจะมีนะให้ตายนะ
ไฟเลี้ยวอันเดียว กินไปครึ่งปี
ยาวๆ
ดังจริงนะ
นี่แหละรถแต่ง
เอาเลย
ไม่ยอมจบ
โคตรสุด
เอาให้สุด
กูยังกดไม่เป็นเลยนะไอ้เนี่ย
ดูดูดูไปเลี้ยวพี่แกอุ้ยสวยจริงพี่ ทีมงานพี่แกก็เป็นของ KC Bus ของเราก็ KC Bus
พวกผมไม่ก้าวร้าวพี่ไม่ห้าม ให้ผมถอย ตายแล้ว ให้ผมถอยฮะ ว่าจะจอดกินข้าว ไปก่อนสักนิดละกัน
โจ้สาว
7 นาทีแล้วพี่
อัดสัก10 นาที
ถ่ายสักครึ่งชั่วโมง
เขาเห็นเขาแกว่ามันต้องไปอัพให้มันครบ4,000 ชั่วโมงมาสักอย่าง อะไร ไอ้ แล้วมันจะเปิดรายได้ แล้วคลิปกูคลิปหนึ่ง2 นาที
เอาให้สุด เอาให้สุด คนอย่างกูหยุดไม่อยู่
อ๋อตึงเกินไอ้ใจ เอาลุง
เฮ้ยเฮ้ย
อ้าว
เดินแบบเฟี้ยวเกินอ่ะ
อาจจะเป็นคันเดอร์ซีแรงกว่า
ซึ่งเราก็ได้ตามมาลั่นกับเขา
ก่อนอี
ยังตามไม่หยุด
ก่อนอี อ้าวเสื้อเนี่ย ใส่รองเท้าเท่ๆจัง โคตรเท่
ใหญ่เกินเนาะ
นี่แหละกำลังสวย เต็มวงเต็มวง โคตรเซ็
โดนลิขสิทธิ์ไหมเนี่ยพี่
ไม่เหลือ
ไม่ไปโดนลิขสิทธิ์
ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ไหม ปล่อยไปเถอะ
ฮะปล่อยมัน
อ๋อ
เหรอ
ตัดยังตัดยังพี่
กินอะไรอ้าวหลบแล้วอ่ะ
อ้าว
เอาเรื่องนะตึงเกินเจอตัวตึงว่ะ
หลบแล้วเขาจะเอาแล้ว
ร่างอีกสักรอบจะเป็นอะไรไป
เราก็จะเราก็มีความพยายาม
สักรอบจะเป็นอะไรไป
อันนั้นหาอีก โอ้เนี่ยสีแดงไง
ยังจะมีอีกเลย
เอามีเลย
โอ้โหไม่ไป
พี่แกตามมาแล้ว
เอาอีกแล้ว
พี่แกมาแล้ว
ออกเต็มไวมาก ไปแล้ว
อ้าว
ไปแล้ว
หมดบทแล้วมั้ง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่แกจะเปิดทางให้นี่ มาแล้วมาแล้ว มันทุกเม็ดอีกแล้ว โคราชซิ่ง
แหม เงียบ แต่พี่แกเขาถามแค่มา เงียบเลย
เฮ้ยเดี๋ยวมา นี่ไงอยู่ท้ายเราเนี่ย
เรื่องนี้ ผ้าใบบินเลย
ฮะ
ผ้าใบบิน ไม่ใช่ผ้าใบบิน
เอาติดอะไรมา ติดครับ ติดที่อะไร
มาทางไหน ไม่แน่เผลอๆอาจจะเจอเด็กนั่นอีก เด็กมอไซค์สุดโหด
ไปนะครับไป
ปิดแล้วนะพี่
โอเคสวัสดีด้วย
สวัสดีครับก็
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
แค่นี้ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
พี่แกไปแล้วครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย
ฝากกดช่องกดติดตามช่อง ละเงอซิ่งด้วยนะครับ